โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้นะคะอยู่กับผม Lukus Matin อีกเช่นเคยนะครับเราอยู่ที่หน้าเกมสมบัติอันสง่างามนะของค่าย PG นะ อ่ะ ไปดูหน้าเกมกันเลยนะครับขออนุญาตไปดูตารางการจ่ายก่อนตารางการจ่ายก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ scatter ก็จะเป็นรูปเพชรนะ ประมาณนี้เลย scatter 3ตัวนะเข้าหมุนฟรีนะครับผมเกมนี้ไม่มีซื้อนะ ทุนเรามาที่ 6,000 นะผมขอเริ่มต้นที่ bet 10ละกันนะครับผม ตัวมันจะตกลงไปเรื่อยๆนะครับผมมันแตกแล้วมันก็จะหายไปนะ ประมาณนี้กลายเป็น Y แต่ว่าไม่โอเค เกมนี้ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจพร้อมๆกัน ตึนตึนตึน ตึนตึน โอ้ scatter มาเมื่อกี้เกือบนะ เราขออนุญาตอยู่กันที่ bet 10ก่อนนะเพื่อนอันนี้ขอมาดูหน้าเกมหน่อยนะตอนนี้ไม่รู้เลยว่ามันเป็นประมาณไหนนะ อ่ะ102 บาทรางวัลก้อนเมื่อกี้ แหม อ้าวคุณเพิ่มคูณไปเรื่อยนะ เพิ่มคูณไปเรื่อยนะเพื่อน เกมใหม่ก็จะประมาณนี้ ผม ก็ยังไม่ชินนะ เอา scatter ลงมาเลยได้หรือเปล่าเพื่อน ผมไม่รู้นะว่า scatter จะเป็น feel ประมาณไหนนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันวันนี้อาจจะเจอหรือไม่เจอก็ ไม่ว่ากันนะเพื่อนนะ ถ้าเจอก็ถือว่าโชคดีนะผมกดได้ scatter เองนะ จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกัน แหมขออนุญาตเพ่นเป็น bet 20ละกันนะผม ไป50หมุน อุ้ยเพชรเมื่อกี้แพงว่ะได้120เลยช็อตเดียวนั่นน่ะ เราดูคิดสภาพมันมาทั้งแถบนะสัก5ตัว6ตัวนะ4ตัวก็เอานะ4ตัวเอาเลยนะสำหรับเกมนี้นะ4ตัวขึ้นไปนะครับน่าจะใช่นะเพราะว่าเมื่อกี้ไอเพชรก็4ตัวนะรวมไว้ โอเคขออภัยด้วยนะผม หรือว่ามันจะมาเลย โอ้ผมคาดหวังอะไร ผมเอาอะไรกับมันมากPG ผมก็เป็นอย่างนี้ ตัวถ้ามันมีตัวสีทองนะครับผมมันจะเปลี่ยนถ้ามันแตกจะกลายเป็น Y นะให้เรา ไว้คอมโบคอมใจกับอันอื่นนะ เกมเป็นงงๆแล้วเพื่อน เกมเป็นงงผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงถึงจะแตกเยอะนะ แค่เกมแอบงงๆ เดี๋ยววายอ่ะวายมา แล้ววายไหน แล้ว วายต่อ แล้ว เอต่อ เดี๋ยว อ่ะ390เมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้นะ ช็อตที่มันไหลไปเรื่อยนะ ช็อตเมื่อกี้นะ 4ตัวอย่างที่บอกนะครับผม 4ตัวเรียงกันนะ ถึงจะได้นะ 4ตัวใกล้ๆกันอ่ะ ไม่อาจจะไม่ใช่เรียง อาจจะใกล้ๆกันนะ ก็ได้นะ เฮ้ย เมื่อกี้ scatter มา2นะเมื่อกี้ เกือบนะ เรายังไม่เห็นว่ามันจะแตกปึ้มมากนะเพื่อน เรา ขอมาเล่น1,000แล้วนะ ถ้าหมดถึง 5,000 นะ ขออนุญาตขอตัวลาเลยละกัน เพราะว่ารูปเกมก็เป็นงงๆนะเพื่อน อ่ะ เบิ่มไป เบ็ด40นะผม 50 หมุนเหมือนเดิมลุย ไม่รู้มันจะให้ผมเปล่านะ เอ้า มันได้เลยว่ะ มันเข้าเบ็ด40อ่ะเพื่อน จะบ้า 12 หมุนนะผม 3 scatter 42 นะ อ่ะ คูณ2 คูณ4 คูณ6 แล้วก็คูณ10 นะครับ แล้ว แหม แค่นี้ แค่นี้เอามาทำไมนะ <laughs> แค่นี้เอามาทำไมนะ มันจะจ่ายผมเหรอเพื่อน ผมคูณ40ไปนะ ผมเล่น bet 40 มันเข้า bet 40ให้ผมนะเมื่อกี้ มันจะให้ผมเหรอ หนักไว้เปล่า PG กล้าจ่ายเปล่า กล้าจ่ายให้ผมเปล่า แค่นั้นแหละ ผมว่ามันไม่กล้านะ <laughs> ผมว่ามันไม่กล้าหรอก น่ะ เห็นปะ มันไม่ไหลต่อให้ผมเลย ผมก็ไม่ได้คูณเลยนี่ คูณที่คุณคูณมา ผมไม่ได้อะไรเลยนะ นี่ เอา ได้คูณมาแล้ว เอา ไปไงต่อ แค่นี้ แค่นี้เลยเพื่อน ได้ A อยู่ คูณ6 ได้อยู่ ได้ต่ออยู่ ได้ต่อไหม ไม่ได้ต่อแล้วนะ โอ้โห โอเค สำหรับหมุนฟรีอันนี้นะคะ เบส40 ได้มา400 คุ้มเหรอ ไม่ค่อยคุ้มนะเพื่อน ผมว่าเป็นงงๆนะ แอบงงๆอยู่ ไม่รู้ว่า แสดงว่าเราต้องเข้า scatter นะ แล้วก็ให้ตัวมันไหลต่อเนื่องนะ ให้ตัวมันไหลต่อเนื่องมันจะคูณไปเรื่อยๆนะผม แต่ถ้ามันไม่ไหลก็ไม่คูณนะ อย่างเมื่อกี้นะ จ่ายน้อยอยู่นะ สำหรับ bet 40 นะครับ ค่อนข้างที่จะเรียกว่าน้อยได้เลยนะเมื่อกี้ 39 หมุนสุดท้ายเพื่อน หมดนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ เพราะว่า เกมเป็นงงๆว่ะ <laughs> ผมเล่นมาทุกเกมอะนะ เกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ผมก็กดเข้ามาดูเลย ก็แอบงงๆอยู่นะเพื่อน ของค่าย PG นะ ไม่รู้ใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้วแตกนะครับผม แตกเยอะๆนะ ก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม จะได้เป็น เขาเรียกว่าจะได้เป็นตัวอย่างนะ หรือเปล่า ของคนมือใหม่นะ ประมาณนี้ จะได้เห็นรูปแบบเกมสำหรับคนที่กำลังอยากเล่นแต่ไม่รู้เล่นเกมไหนนะครับผม ก็เกมนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกของท่านก็ได้นะครับผม ดูเพื่อความสนุกไปงั้นนะครับผม 10 หมุนนะครับ 10 หมุนสุดท้ายนะของเรานะ10 หมุนสุดท้าย ผมยังไม่เห็นอะไรเลยอะเพื่อน ไม่เห็นมันจะแตกบึ้งบ้ามบึ้งบ้างเลยอะ7 หมุนนะผม ก็80ก็ไม่เยอะนะเพื่อน โถหัวใจไม่มานะเมื่อกี้ หัวใจไม่มา ไม่มีใจนะเมื่อกี้ คือเบส40ผมคาดหวังเยอะอยู่นะ หมายถึงว่า มันก็ต้องควรได้มากกว่า20อะไรประมาณนี้เพื่อน อย่างเงี้ยได้ควรได้มากกว่า8ป่ะ 24 โหให้มาตั้งเยอะไอ้24 โถ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่อยากลองเล่นก็มาเล่นได้ของค่าย